โยสวัสดีชาวร็อกทุกๆคนนะครับผมมาตอนนี้คุณผู้ชมก็เข้ามาสู่ในช่องของ Mark โซลเทล อีกเช่นเคยนะครับผมและเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันนะวันนี้ก็เป็นเกมที่ผมแบบเลิกเล่นไปแล้วนะปีครึ่งปีครึ่งจริงๆนะครับผมแล้วก็ฟลุกด้วยนะฟลุกในที่นี้ก็คือผมแบบเบื่อๆแล้วไงก็เลยแบบเออโหลดมาเล่นใหม่ก็ได้โอเคก็เลยโหลดมาเล่นใหม่นะแล้วมันก็ฉลองหกปีพอดีอีกแต่ว่าผมไม่ทันในตัวที่เขาบอกว่าเก่งๆนะไอตัวที่มันแบบ เออเป็นสีม่วงอ่ะธาตุสีม่วงอ่ะเออไอเซ็นไอเซ็นใช่ใช่ชื่อไอเซ็นผมไม่เคยดู Bleach นะครับผมก็เขาบอกว่าตัวนั้นเก่งนะแต่ว่าผมมาเริ่มเล่นตอนที่ไอเซ็นตู้ของไอเซ็นจะไปแล้วอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะคือสุ่มได้หนึ่งครั้งแล้วก็หายแวบไปกับตา อืมให้มันได้อย่างงี้สิ โอเคครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีแบบตู้ part สองมาก็ตู้ part สองเนี่ยเหมือนผมจะดวงดีมากเลยนะเพราะว่าผมสุ่มได้ไอ้เจ้าตัวเคียวราคุ เอ่อชุนซุยกับ อุ คิทาเกะเอ่อ จูชิโร่โอเคสองตัวนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าในการ์ตูนมันเก่งหรือเปล่านะ แล้วก็นี่เลยเห็นเขาก็บอกว่าตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเจ้าเอ่อคุโรซากิอิชิอิจิโกะร่างเนี้ย เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเก่งชะมัด โอเค ก็เดี๋ยวไปก่อนที่ เอ่อจะไปแนะนำอย่างอื่นก็ขอไปแบบ อันนี้ก่อนแล้วกันนะแบบให้กูรูก่อนนะเพราะว่าผมไม่เคยดูจริงๆนะ นี่ก็คือตัวละครที่แบบผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่ถึงเดือนเลยมั้งกลับมาเล่นใหม่เนี่ย ก็เนี่ยก็คือตัวละครที่แบบสุ่มได้นะ สุ่มได้สุ่มฟรีอะไรประมาณนั้นน่ะมันจะมีตู้ให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยฉลองหกปีเนี่ย นี่ก็คือตัวละครที่แบบผมสุ่มได้นะประมาณนี้เลยมีไม่เยอะครับผม ที่เหลือจะเป็นไอตัวอัปเกรดและแล้วก็ประมาณนี้แหละ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนพี่ๆน้องๆคนไหนแบบ คิดว่าตัวไหนเก่งคนไหนตัวปั้นหน้าอัพก็ เออสามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าผมก็บอกตามตรงนะว่าไม่เคยดูก็อัพมั่วบอกเลย แต่ว่าตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้บอกเลยเนี่ยเป็นตัวอะไรที่เท่เหมือนกันนะแต่ยังไม่กล้าปั้นเพราะว่าของอัพจะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเนี่ยคูจิกิเบียคุยะเนี่ย โอเคแล้วก็วันนี้นะที่เราจะกลับมาเล่นกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะกลับมาเปิดกาชากันนั่นเองซึ่งมันจะมีกาชามาใหม่นะ คือมันจะมีกาชามาใหม่สามกาชาเลยนะผมก็คือกาชาของไอ้เจ้าตัวนี้ คือผมมีแล้วผมก็ยังไม่อยากสุ่มอ่ะ ต่อให้แบบเผื่อฟุกจะได้ เอามาอัปเกรดถ้าไม่ตายก็เถอะนะแต่ว่ายังไม่เอาดีกว่าก็คือผมเป็นผู้เล่นใหม่อะนะ แล้วก็ส่วนกาชานี้ที่เขาบอกว่าแบบห้ามเปิดแล้วกันนะเถอะใครไม่อยากลงสังเวียน แต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกาชานี้กันครับผมนี่ กาชานี้เลยที่มาใหม่ แต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าห้ามเปิดนะกาชาเนี้ย ซึ่งผมก็ไปดูแบบ เออหลายๆช่องที่เขารีวิวมานะว่ากาชานี้มันแบบเหมือนตัวละครสองตัวเนี้ย คือมันจะเป็นตัวละครที่มาอีกทาง แต่ว่าความสามารถเหมือนไปอีกทางอ่ะ เหมือนมันแบบมั่วๆกันละมั้ง อ่า ประมาณนั้นนะ แต่ว่าที่ผมมาสุ่มเนี่ย เพราะว่าผมจะเอาตัวแค่หลังตู้นะ หรือจะได้แค่สองตัวนี้มาก็ดีแหละ ผมมือใหม่อ่ะ ยังไงผมก็ไม่เสียดายเพชรอะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องไปเล่นเก็บ เออเก็บพวกด่านได้อยู่ดี แล้วก็เปิดพวกตัวเก่าๆ แล้วก็เอาไปอัปเกรดเพื่อแลกเพชรมา ซึ่งนี่เลย ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเกลือนะคุณผู้ชม ก็เราก็จะไปนี่กัน นี่ เออ เมื่อกี้นี้ก็ถูกแล้วนี่นา จะกดออกทำไมเนี่ย นี่ดู ปึ้ม สี่ร้อยสิบเอ็ด ใบเนี่ยแหละ คือจะเป็นตั๋วกาชาที่แลกความเกลือนะ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ ตัวนี้เราจะดองไว้แล้วกันนะ โอเค เราไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าเราจะเกลือขนาดไหน เพราะคุกกี้รันเราก็เกลือไปแล้วรอบหนึ่ง โอเคมาเราจะมาเปิดกันเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปเลย ก็ ร้อยห้าสิบแรก เออ เดี๋ยวก่อนเขามีการันตีไหมเนี่ย อุ้ย เปิดห้าครั้งการันตี โอกาสได้ โอ้โห ไม่ได้การันตีแฮะ ต้องเปิดกี่ครั้งเนี่ย สเต็ปห้ามีโอกาสได้ โอ้โห ไม่ได้การันตีเลยแฮะ ก็ได้ มาดิ จัดไป ครั้งแรกไปแล้ว ครั้งแรกไปแล้ว แนะนำนะครับผม เธอใครเป็นผู้เล่นเก่าห้ามเปิดนะ คืออันนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะ โอเค โอ้ เมื่อกี้นี้เหมือนจะเป็นปฏิเสธให้ด้วยแฮะ ข้าคืออารันคา หน่วยที่หก กิมจอ เฮ้ย นี่เราได้ตัวหลังตู้ปะเนี่ย กิมจอปะ โอ้ เธอใช่นี่เราจะดีใจมากเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะ อิจิโกะ สีขาว อิจิโกะไว้ อิจิโกะ อิจิโกะ เออ ตัวนี้คือ อิโนอุเอะ ถามว่าผมรู้จักไหม ผมไม่รู้จักหรอก ผมรู้จักแค่สองตัวในบีแต่ก็คือ อิจิโกะ กับลูเคียแค่นั้นนะข้าคืออารันคา อีกแล้วเหรอ อุ้ย ตัวนี้ตัวสี่ดาว ชาวหลง โอ้ น่าจะมาเป็นแบบแนวจีนแน่เลยชื่อชาวหลงเนี่ย แต่ว่ากินนี้กิมจอ กิมจอนี่ก็แบบ พวกกิมกิมนี่ก็เกาหลีนะ อาบาราอิ เลนจิ ตัวพวกนี้ผมจะไม่เก็บนะ ผมก็คือผมนะ ผมจะไปไต่เวล แล้วก็เอาเพชร แล้วก็ขายทิ้งไป โอเค ตัวนี้ตัวซ้ำหรือเปล่า โอเค ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีทางชนะข้าได้หรอก โอ้ ตัวสีดาว ลูปี น่าจะเป็นตัวโกงให้มาแนวนี้ คูจิกิเบียคุยะ โอ้เบียคุยะเราก็มีแล้วนี่นาแต่ว่าของเรามันเป็นร่างที่เท่กว่านี้นะ โอ้โห โอเคครับผมเราได้กิมจอมาดีมาก step แรกเราดีมากไปนะเราจะไปเปิดตู้ครั้งที่สองกันเลยนะคุณผู้ชมคือผมจะเอาแบบ ยังไงดีอะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่ยังไงก็ต้องสุ่มหาตัวละครนะนะเพราะว่า จะเอามาอัพเออไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่ามาทำภารกิจเขาเรียกว่าอะไรนะ rank ด้วยตอนนี้ผมเพิ่งอยู่ rank สิบเจ็ดเองเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ โอเคไป ครั้งที่สอง เราสักสี่ครั้งพอนะ ไปแล้วปึ๊บโอเค สีลุงสีลุงสีลุง สีลุงถือว่าดีครับผมไม่ว่าใครก็ล้วนมีความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ ว้าวตัวใหม่ตัวใหม่ โอเคตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นตัวใหม่ก็โอเคหมดอะ โอเคอิจิโกะ เอ้ยตัวนี้เป็นตัวจิ้งจอกจำได้อยู่ว่ามันถอดหน้ากากหรือหน้ากากพัง เสียงแบบนี้คุ้นๆโอ้โหตัวละครคู่ แต่เป็นสี่ดาวมันอัพห้าดาวได้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจไงเธอไม่อัพไม่ได้ก็ขายทิ้งอย่างเดียวหรือว่าเราควรเก็บตัวละครคู่เอาไว้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบ เออเชี่ยวชาญเกมนี้ก็บอกมาด้วยแล้วกันนะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่จริงๆนะแล้วผมก็ไม่เคยดูการ์ตูน Bleach เลย เอ้ยตัวนี้ผมมีแล้วแต่ว่ามีเป็นแบบหกดาวเลยนะ โอเคซุยฟง เพื่อสันติการทำลายล้าง ไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งแต่ว่าก็เอามาก่อนเถอะ โอเค เราไปเราสุ่มไปสองครั้งแล้วผมโอเคไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็นครั้งที่สามเลยแล้วกัน ครับเราได้มาแล้วไป ครั้งที่สามปึ๊บ จื้ออุ้ยลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วให้มันได้อย่างนี้เถอะ เสียงเด็กเลยแฮะ โอ้โหตัวนี้เท่แฮะ ตัวนี้กราฟิกสวยดีแฮะ ไม่มีเลด โอเค เยี่ยมยอด ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากอุ้ยนี่ไงอูคิทาเกะจูชิโร่แต่ว่าเราได้ร่างหกดาวมาแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นกาชาใหม่ของไอ้ตัวนี้เลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะเราเอาไปย่อยทิ้งได้ครับผมอัปเกรดเลเวลให้เต็มแล้วไปแลกเพชรมา อู้ตัวนี้ตัวสี่ดาวแต่เรามีตัวหกดาวแล้ว โอเคเรารู้สึกว่าเราจะถูกโฉลกกับอิจิโกะมากเลยเอ้าไปกันเถอะ อิกโซ โอเคครับผมมาครั้งสุดท้ายในการสุ่มตู้แล้วกันนะ รู้สึกมันมีกี่ step อะ โอ้โหมียี่สิบหก step พระเจ้าจอร์จ ไปครั้งที่สี่ไปเลยไม่รอแล้ว เอาละเอาละปืดผีเสื้อมาสามตัว โอเคสีลุ้งไม่เป็นไร อุ้ยกราฟิกใหม่แฮะ สงสัยอะไรในอดีต เอ้า อุ้ย อาอะไรเนี่ยอาปาช สงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยมีปืนฉีดน้ำด้วยแฮะ อุ้ยแล้วนี่เราได้แต่ตัวละครที่แบบอยู่ใน rate rate ที่ไม่ใช่แบบไอ้สองตัวนั้นอะ โอ้สี่ดาว อุ้ยแต่อ้อยตัวนี้เหรอเราได้ที่มันเป็นไอ้โปสเตอร์สวยๆไปเมื่อกี้นี่นา โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้นะว่าผมเกลือหรือผมไม่เกลือก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าถ้าเกิดว่าผมเกลือหรือผมไม่เกลือ หรือว่าควรอัพตัวไหนหรือว่ายังไงก็ว่ามาแล้วกัน ผมจะได้อัพถูกเพราะว่าผมแบบกดอัพมั่วจนไม่มีไอเขาเรียกว่าหินอะไรนะ หินเคียวราคุ อุ้ย นี่ไงเจ้าไอเซน ไอเซนโซสึเกะ ใช่ใช่ร่างนั้นหรือเปล่านะใช่ร่างที่ใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกนะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ รู้ก็สามารถ มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม เพราะว่าผมพลาดไอ้เจ้าตู้นี้ไปจริงๆนะคือแบบกลับมาเล่นวันสุดท้ายอ่ะคือสุ่มตู้นี้ครั้งเดียวแล้วมันก็ไปเลย เยี่ยมไปเลย เข้ามาไอ้พวกเด็กน้อยอุ้ยปู่ยามาโตะ เกนเรียวไซนี่เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เราได้แค่สองตัวนั้นเองโอเคครับผมไปเราจะเอาห้ารอบนะเพราะว่า ครั้งที่ห้าเราจะมาเอาของฟรีกันนะผมนี่ตู้นี้เลยของฟรี อ้อแต่ลืมบอกไปนะว่าตู้นี้เราสามารถสุ่มเอ่อเจ้าสองตัวนี้ฟรีจากใบสุ่มได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกผมมือใหม่อย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะเอาแบบ ตัวละครไว้ก่อน มาครั้งที่ห้าเราตู้ฟรีนี่แหละ ได้วันละครั้งมีสิบครั้งก็ได้ถือว่าได้ร้อยตัวนะ จึ๊บ น่าจะเกลือแฮะ โอเค แล้วว่าเราข้ามไปดีกว่าไหมคุณผู้ชม กดข้ามเลยด้วยกัน เราคิดว่าเราน่าจะเกลือนั่นไง เกลือจริงๆด้วย รอบสุดท้าย โอเคครับผมมาก็ เดี๋ยวผมจะไปที่หน้าตัวละครก่อนนะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน ว่ามีตัวไหนที่แบบน่าปั้นบ้างนะ โอเค เพราะว่าผมแบบตามสเต็ปคือผมแบบกดเรียงมั่วๆไปหมดเลยจนแบบ เออ มันแบบหินอัพไม่พอแล้ว ก็คือแบบแสดงว่าเราต้องอัพแบบตัวละครที่มันแบบจริงจังจริงจังหน่อยแล้วนะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบเก่งหรือเชี่ยวชาญในด้านนี้ก็สามารถทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าควรอัพตัวไหน นี่เลยไอเซ็นไอเซ็นกับกิมจอเนี่ยโคตรเท่เลยตัวกิมจอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Mark Sotel ให้ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าใครกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมจากกดกระดิ่งปุ๊บ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Mark Sotel นะ โอเค